どのキャラクターにするんだ？
กี่นี่กูชอบที่สุดแล้ว
ได้เลย งั้นมึงเจออันนี้หน่อย
私が相手だ。
好きなキャラを選ぶ。
เดี๋ยวเด้
これはいい組み合わせだ。
อีกแล้ว
<laughs> Double ไง Double Rider แบบ
นี่ไง double จริง Double Rider
Double มันเลือกอ๋อมันมันสามารถเลือกแบบไอ้นี้ได้ด้วยนะ ที่แบบว่า ไอ้โจ๊กเกอร์คู่ไซโคนอ่ะ
ไปซึม
เอ้ยนี่เอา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 เขาอยู่นี่ไง
ฮะ ฮะ
นี่ไงเขาอยู่นี่ไงเพื่อน เอาเขามาแอบอยู่กับ double
キャラクターは誰にするんだ？
ฮีทเมทัล double แล้วก็อีกตัวนึงเป็น triple
みんなは俺が守る。
เฮ้ย อย่าบอกใช้ทัจจาดออ่ะ
ใช้ร่างรวมดีกว่ามีร่างอื่น ร่างรวมเนี่ยแหละ
ステージはどこにするんだ？
เฮ้ย เรา Double Rider นายก็ Double Rider อย่างนั้นเหรอ
อิกิไปอยู่ใน double
<laughs> กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ว่าทำไมมันไม่มี
แล้วไว้เป็นตัวหลักกันนะงงมาก
เฮ้ย ไง ไรเดอร์สองกูห่างนิ้วรอแล้ว
ライダーは助け合いだ。よし、やるぞ。
ฮีทเมทัล
ラウンドワン。
มา ไม่ไม่ไม่ ฮึบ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  อะไรอะ
เฮ้ยทำอะไร
ทำอะไรเมื่อกี้
เออกูอยากรู้
燃やすぜ。
ฮะ
マキシマムドライブ。
ฮะ
อ๋อ โชว์ โชว์ไฟเหรอ่ะ
อ๋อ
<laughs> จุดไฟที่กระบอง
ไฟแล้วมึง แล้วมึงเกาจมูกกันนะ
決まったな。
เอาเพิ่ม damage เพิ่ม damage พอละ
โอ้โหกูยืนจุดไฟ
ไรเดอร์ชอบ
決まったな。
มึงลืมท่านี้หรือยังคุณดศ ฮึบ นี่ <laughs> อุ้ยท่ารวมท่ารวม
เอาว่า combo กันว่า โอ้ยเป๊ะนี่เป๊ะอยู่
นี่ ยุช แล้วก็โดดออกไปแบบนั้นนะ
ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่เลยว่ะ
จะตายแล้ว ไม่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  เตะมาดิ เตะมาเออไม่ไม่ไม่
โอ้ย
ได้เวลาแล้วลุยกันเลยฮายาโตะ อิจิมาจิฮายาโตะ ไม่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไรเดอร์ อิจิมาจิฮายาโตะ
โอ้โหท่าโคตรช้าเลย
อ้าว
โอ้โห
โดนอะไรวะ
เหี้ยโคตร ฟันโคตรช้า
อะไรไปชิมัมได้หรอโชว์อีกแล้ว
โอ้โหไฟ
まだだ。行くぜ。
อะไร
เอ้าเชี่ย
นี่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 
まだだ。
ได้เลย
โอ้โหจุดนานมาก
อยากอยากจุดไฟนักใช่ไหม
โอ้โหเพื่อน
นี่
เฮ้ยทำไมมันช้าทั้งสองตัวเลยวะ
นี่ มา
メモリブレイクだ。
กูวิ่งไปโดดแท้ๆ
行くぜ。
ไอ้เหี้ยโคตรช้าเลย
เอื้อ
どうだ。
โอ๊ตกูจะให้โอกาสมึงนะโอ๊ต
โอกาสมีไว้ให้สำหรับคนพร้อม
โอ้ย โอ้โห ถ้าไม่ตายแม่งการันตีไปแล้วตอนนี้
ทั่ว
ไม่ตาย
ตายอย่าตายอย่างนั้นนะ
โอ้ย
นี่นี่
โอ้ยจะทิ้ง
ได้เวลาตะลุมบอลกันแล้วเพื่อนมา
เฮ้ยเอา โอ
<laughs> โอ้
้
รู้สึกว่าตอนมึงเรียกโอ๊ตออกมามันต้องกดตีด้วยเว้ยกดปุ่มต่อยอะไรเงี้ยมันก็จะต่อยด้วยมันมันมาล็อกตามคนหลักอะ
เออ
ลองดูลองดู
決まったな。
พุงพิงพุง
まだだ。
แต่เมื่อมันช้าก็ต้องเว้นระยะห่าง เฮ้ยโอ้โหมันมีอ้อมไปหลัง
นี่นี่นี่
เฮ้ยมันมีอ้อมมาหลังไอ้ยแก๊ปมา
กระโดดเจอหอบ
เปลี่ยนตัว
ผมไม่ใช่แก๊ปนะเดี๋ยว
ไรเดอร์พัน
เอ็น เล่นด้วยดิ
โอ้ย
แล้วหนึ่ง
สี่นี่
ช่วงนี้มันได้สี่คนไม่ใช่หรอ
โอ้
ใช่ไหมพี่กรณ์
โอ้
แป๊บนึงกีนรอก่อน
ก็เล่นได้ไงอ่ะพี่ต้องมีจอยเหรอ
อืม
รถมีจอยดิ ยีก็เอาจอยมาต่อแล้วก็เล่นไอ้นี่
มีดีวะ
ดี โอ เอ็น มั้ยล่ะ
ไม่ก็ก็เล่นในออนไลน์เหมือนกันนี่ไม่ได้เหรอ
แป๊บนึงเม้มกันอยู่
รีโมทไม่ได้เหรอก็ต้องรีโมทอ่ะ
อะไรนะ
รีโมทแทนไม่ได้เหรอทำไมต้องไปเล่นในห้อง
ก็เกมมันเล่นได้แค่สองคนมันจะได้สี่คนยังไงล่ะ
โอ้โหไปกดไอ้นู่นอีกแล้ว
ไรเดอร์ดับเบิล คิก
ฮีทเมทัลนี่
นี่
ดี โอ เอ็น ไงหมายถึงมันแชร์ได้แค่สองคนเหรอ
หืม
มันแชร์ได้แค่สองคนเหรอ
อะไรอะไรสองคน
ตอนแชร์จอ
มันได้สี่มันได้เรื่อยๆแหละ ไอ้จีต้องเอาจอยมาต่อ อีกรอบไหมทศ
ไม่เป็นไรต้องไปนั่งเล่นห้องพี่นะ
ไม่ใช่มันก็เล่นห้องมึงนั่นแหละ
ใช่ไงก็รู้แล้วไง เอาแต่หมายถึงว่าเกมที่พี่เล่นอยู่มันเล่นแค่สอง
ใช
ที่พี่บ่อก
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไง
เอาว่ะ
เอ้ยมันจะอินจัด
มันพลาดมากแล้วว่ะ
เออ
แต่ใจกูกูอยากแพ้แล้วกูอยากเปลี่ยนตัวแล้ว
<laughs> ต้องไปกดชนะทำไมอ่ะ
กูไม่ไหว
อืม
ไม่รู้อะมึงแพ้กู
ต้องกดได้ชนะทำไมอ่ะ
มึงนั่นแหละแพ้
กูผิดอะไรวะกูกดแพ้มันก็มีแพ้มีชนะ
ก็สายสายสายคีย์บอร์ดมีนะ
เย้
เอาไปก่อน
แป๊บนึงกี่พูดอะไรไม่รู้